โอเค สวัสดีครับทุกท่าน มาสั้นๆนะวันนี้ นะครับ วันนี้เป็น Bear Bar ปิดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของบาร์แล้วก็แต่มีหางด้านล่างยาวๆนะครับ คือช่วงท้ายตลาดเนี่ยมันลงไป ใต้ low ของเมื่อวานเนี่ยแล้วใต้ low ของเมื่อวานมันมี buyer มันเลยวืดขึ้นมามีหางนะครับ แต่มันก็เป็น good low one short setup นะ คือมันเป็นบาร์ที่ดีอ่ะสำหรับ low one short ลงนะครับ ตลาด อาจจะ ยังนับเวจข้างล่างเนี้ยไม่จบนะครับ ก็ มันก็อาจจะ ลงไปเลย หรือไม่ก็แต่ผมคิดว่านะ ผมคิดว่ามันจะ sideway up ที่ผมสรุปเนี่ย ใน overview เนี่ยคือมันจะ sideway up คือผมคิดว่าอันนี้มันเป็น sell climax นะอีก2 leg ที่ลงมาเนี้ย มันจะเริ่มตามมาด้วย stronger pullback คือเนี่ย pullback มันเห็นไหม pullback อันนี้มันจะเล็กๆไอ้ leg เนี่ยมันจะเป็น pullback ที่ stronger แล้วก็ คือ pullback ที่มันแข็งแรงขึ้นอ่ะ มันขึ้นไปสูงอ่ะกว่าที่พวก bear ต้องการนะโดยเฉพาะพวก bear ที่ short low ของวันที่ 20 เนี่ยเขาวาง stop ไว้ข้างบนเนี่ย ที่ high ของที่ 12 เนี่ยเขาจะไม่ชอบเลย มันขึ้นไปเนี่ย มันเสียวเสียว <laughs> อ่ะจริงๆนะ ผมอะรู้ มีคนถามว่า เอ้าไม่รู้อ่ะ ก็รู้ดิ ก็กูเคย short แบบนี้ <laughs> ถ้ามันจะไม่รู้สึก ถ้าคุณเทรดบ่อยๆ คุณจะรู้สึกนะในกราฟ5นาทีเนี่ยคุณจะรู้สึกเลย ถ้าอันนี้มันเป็นกราฟ5นาทีเนี่ยคุณ short ตรงเนี้ยเลยมันเริ่มแบบเฮ้ยเอ้ยอะไรวะทำไมมันมี2 bull bar ใช่ปะคุณจะเริ่มแบบ เชียแม่งต้องขึ้นไปสูงแน่เลย มันจะกิน stop กูเปล่าวะเนี่ยนี่คือความรู้สึกของพวก bear ว่ามันเริ่มมีความ uncertainty <laughs> ก็ไม่แน่นอน แต่ผมคิดว่าตลาดเนี่ยมันจะขึ้นไปนะ ก็น่าจะอย่างที่บอกคือ ไปทดสอบไอ้ high of last week เนี่ยนะ แล้วก็ ไม่แน่มันอาจจะขึ้นไป แล้วก็แกว่งตัวขึ้นไปอีก leg หนึ่ง โดยนับไอ้ high ของ last week เป็น leg ที่ 1 แล้วมันขึ้นไป leg ที่ 2 pull back อีกที leg คือมันจะ ยืดเยื้อ trading range ตรงเนี้ยมันจะยืดเยื้อ มันจะไม่แบบลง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 อะไรเงี้ย มันจะยืดเยื้อ นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันเป็น bear flag เนี่ย มันก็จะโดน short อีกทีข้างบนนะ มันจะ short double top lower high กับ high ของที่ 12 นี่แหละ พวก bear มันจะ มันจะมี setup ข้างบนเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดนะ มันก็คือขึ้นไปแบบเนี้ยไอเนี้ยวันเนี้ยมันเป็นสัญญาณบอกว่ามันเป็น weak bull นะครับนะถ้า bull trend ที่ strong มันจะต้องมี consecutive bull bar ป๊อปป๊อปป๊อปขึ้นไปนะ แล้วค่อยไปสร้าง channel ข้างบน หลังจากเบรกไอเส้น EMA ขึ้นไปแล้วไปสร้าง channel ข้างบนเนี่ยมันจะ strong กว่า ไอเนี้ยมันเป็นแบบ weaker type of bull <laughs> เขาเรียก bear flag <laughs> เอา bull เรียก bear flag แต่ไม่แน่นะ คือที่ผมพูดว่า sideway up อาจจะผิดก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็น bear channel ตรงนี้ แล้วก็มันอาจจะลงมาที่ low คือพรุ่งนี้มันอาจจะเบรกต่อลงมาที่ low ของ last week คือ 26 October ก็ได้นะ เพราะว่ามันก็เป็น good low one แต่ด้วยความที่มัน follow 2 bull bar แบบนี้แล้วมันเป็น 3 day bull macro channel เนี่ยผมคิดว่า bull มันยังสู้อ่ะนะครับ bull มันจะสู้ข้างล่างเนี้ย แล้วก็มันลงมาอีกทีมันอาจจะโดนซื้อแล้วก็ขึ้นมานะตลาดอาจจะทำ setup เป็น high two nested high two ตรงเนี้ยนะเป็น higher low เห็นไหมเป็น higher low major trend reversal เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนเงี้ยมันลงมาเห็นไหมแล้วมันก็มี bull bar some kind bull doji อะไรเงี้ยนะ แล้วมันก็สร้าง weak buy setup อ่ะ แล้วมันก็อาจจะ buy ขึ้นไปแบบเนี้ยเนี่ยนะเพื่อจะขึ้นไปทดสอบเส้น EMA ใน daily chart แล้วก็ทดสอบ high ของ last week ว่ามันจะเบรกได้หรือไม่นะพวก bull ต้องการให้มันเบรกปุ๊บขึ้นไปนะเพื่อจะมี major move ขึ้นไปนี่ 12 October high แต่ว่าพวก bear ก็จะต้อง prevent ไม่ให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไผจะเป็นไผ ใครจะชนะใช่ไหมโดยรวมก็คือผมมองว่าผมทายว่าน่าจะมี low เออน่าจะมี buyer ใต้ low ของวันนี้นะครับ แต่อย่างที่บอกนะเออมันคือเวลาผมทายเนี่ย ผมทายเพราะว่าไอ้สอง bull bar นี้นะครับ ซึ่งผมมีโอกาสผิดเนี่ย ถ้าถามว่ามีโอกาสคือสิ่งที่ผมทายเนี่ย มันมีโอกาสถูก 55%เองมันไม่ถึง 60%ด้วยนะ หรือน้อยกว่านั้นด้วยนะ คือสิ่งที่ผมทายเนี่ยมันเกือบเกือบจะ 50%หมายถึงว่าโอกาสของ bear และ bull เนี่ย พอๆกันเลยตอนเนี้ย คือโอกาสที่มันจะลงปั๊บปั๊บปั๊บลงมาที่ low of last week ในสัปดาห์นี้เลย โดยไม่ขึ้นไปแล้ว กับโอกาสที่มันจะมีอีก leg หนึ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเฉือนกันอยู่ไม่ถึง 5%เขาเรียก probability มันจะ close กันมาก คือเรียกว่ามันวัดใจกันแบบนะผมรู้เพราะว่าผมเทรดอยู่ประจำผมเลยรู้ว่าใน trading range เนี่ยคุณจะ expect อะไรชัวร์ๆไม่ได้หรอกนะมันบางทีเรา เราก็ต้องทายอย่างนี้ก่อนนะเนาะ นะแต่ถ้าเกิดพอมันเป็น bear bar ปึ๊ดเป็น consecutive bear เราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็น concentration of bear ชุดนี้ลงมาต่อ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยก็มีโอกาสที่มันจะไป fail ที่ ข้างล่างก็คือที่ low of last week แถวๆเนี้ย 838.3เนี่ยที่เป็น major move ของข้างบนเนี่ยอยู่เหมือนกันนะ หรือบางทีมันอาจจะ ลงไปลึกกว่านี้ คือไม่หยุดแค่นี้มันอาจจะลงไปนี่ ระยะ major move ตัวนี้ นะแล้วค่อยมี reversal อีกที คือตลาดเนี่ยมันไม่แน่หรอกนะครับ มันอาจจะ ลง โดยใช้ตัวนี้ลงไป นะ เนี่ย ลงไปถึงนี่เห็นปะประมาณ low นี้เห็นปะ ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้จริงๆ อันนี้บอกตรงๆว่าไม่มีใครรู้ ก็ เนื่องจากมันมี2 bull bar แล้วก็บาร์นึงปิดที่ high เป็น 3 bar bull เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่ามันจะมี another leg up เพราะว่าผมคิดว่าชุดนี้ sell ใหม่ชุดนี้ reversal แค่2บาร์เนี่ยมันน่าจะ น้อยไป นะ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปแถวๆเนี้ยแถวๆ high ของวันที่ 20 October นะครับ แถวๆกลางๆ range เนี้ย แล้วมันอาจจะลงอีกที ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ไอชุดนี้ทั้งชุดเลยมันจะเป็น bear channel นะ มันจะเป็น bear channel เนี่ยชุดเนี้ยทั้งชุดเลย พูดง่ายคือมันเป็น trading range อะแล้วก็ trading range มันก็ อย่างที่บอกอะมันจะ expect อะไร จะ expect bull trend จะ expect bear trend มันก็ expect ไม่ได้ทั้งคู่ นะ เพราะว่ามันก็ odds มันก็ favor แบบ disappointment ตลอดเวลาเห็นป่ะเมื่อวานผมก็ทายว่าแม่งต้องมี disappointment แน่ ๆ เลย เป็น bear bar เนี่ยแม่งเป็น bear bar จริงๆด้วย ผมก็วันนี้ผมก็ มีความสุข <laughs> เพราะกูได้ตังค์เยอะวันนี้ <laughs> โอ้ แม่งผมก็เฮ้ยที่มันเป็น bear trend for open หรือเปล่าวะ เนี่ยสามบาร์แรกนี่ทำให้ผมเริ่ม question ผมก็เสี่ยงเว้ย ผมก็มาจริงๆผมก็อยากจะ short bar ที่สอง short ไม่ทันเว้ย แม่งพอมาที่สามเนี่ยแม่ง ไม่มีทางเลือกแล้ว คือผมมาตั้ง short เหมือนเดิม ตั้ง short ที่ตรงนี้ 987.4 ใต้ low ของตัวนี้นะ ไอ้ low ตัวนี้นะของเมื่อวานเนี่ย ผมคิดว่ามันมีพวก limit order bull เนี่ย buy แล้วแม่งน่าจะ โดนซื้อขึ้นไป test ตัวนี้แล้วค่อยลง ปกติ Open มันจะไม่ลงน้อยอะที่มันจะเป็น bear trend from the open แบบวันนี้มันมีแค่ประมาณ 20%ของจำนวนวันทั้งหมดของเดือนที่มันเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะมีเด้งขึ้นไป ผมก็พยายามตั้งแม่งไม่ขึ้นเว้ย เนี่ยผมตั้งหลังจาก2บาร์เนี่ยผมคิดว่าผมตั้งโอเค ขึ้นมาเหนือ high bar นี้กู short เสี่ยงเอา ปรากฏแม่งลงมาบาร์นี้โอ้ย เอาแล้วเว้ย แม่งเริ่ม break เว้ย break low นี้แหละนะ ตอนแรกก็เอ้ย แม่งดีด้วยนะบาร์เนี้ยบาร์ที่3อ่ะผมเลยเอาวะ ชีวิตมันก็ต้องสู้ต้องเสี่ยงผมก็ short เดี๋ยวนี้ผมก็ เริ่มฝึก short stop order ตามเอาบรูคส์ แต่ก่อนแม่ง โคตรเกลียดเลย short เสร็จปุ๊บแม่งตึ๊กแม่งลงมาแตะออเดอร์ผมแม่ง reverse ขึ้นเลย เบื่อจริง แล้วผมว่าไม่ชอบโฮไว้บางทีมันอย่างนี้มันเป็น bear trap นะแล้วมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปโห ห่า stop อยู่ข้างบนมีบาร์หนึ่งเลยแม่งไกลชิบหายแม่งขึ้นไปแดก stop กู โอ้โหเจออย่างเงี้ยบางทีเสียตังค์เยอะ ผมว่าไม่ชอบเลย จริง อ่ะแต่ไม่เป็นไรเราเป็น trader ใช่ไหมเราก็ต้อง เทรดอะมันก็ต้องตัดสินใจก็เทรด short ปุ๊บแต่ผมก็เสียวจริงนะ ผมก็เอาวะวัดดวงเว้ย มันลงมาบาร์นี้ปุ๊บผมก็ stop ตอนแรกผมก็ตั้งตรงนี้ตามหลักการนะ พอแม่งมีบาร์นี้ปุ๊บผมเลื่อน stop ฟึบลงมา break even เลยเพราะผมรู้ว่า วัดดวงเพราะผมตั้ง target ตรงนี้เองไม่ไกลประมาณเนี้ย แถวแถวอีโลเนี่ยนะ นี่เนี่ยระยะ measure move ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมี เด้ง ป่ะคุณดูดิพอมันถึงระยะ measure move นี้มันกลายเป็น bull doji ที่มันเป็น bull doji เนี่ยเพราะว่ามันมี bear บางส่วนคิดแบบผมเนี่ยแล้วแม่ง take profit เห็นป่ะ ป่ะแล้วตัวบาร์ตัวเนี้ยหลังจาก พอบาร์นี้ดีใช่ป่ะพอบาร์มันเริ่มแบบ โมเมนตัมมันเริ่มลดลงเห็นป่ะบาร์มันเริ่ม เล็กแล้วพอมันใกล้ support เนี่ยแสดงว่าคนไม่ค่อยอยากจะ short นะบาร์เริ่ม เล็กลงแล้วเนี่ยไม่ดีละ พวก bear ก็เห็นมันก็ เดี๋ยวแม่งมี reversal สูงป่าวะใช่ป่ะมันยังอยู่ใน bull channel ได้อันตรายเว้ย แม่ง take profit เหมือนผม take ผมก็ take ปั๊บเนี่ยตรงนี้เลยนะ ซึบก็นั่งรอดูแม่งเป็น bull doji ผมพอเป็น bull doji ปุ๊บผมแม่ง short เว้ย short ใหม่ ผมเสี่ยง short ที่ low เดิมเนี่ยตรงเนี้ย กูกะเข้าใหม่ มันไม่ขึ้นมา <laughs> มันลงต่อ แล้วมันก็สร้าง doji ผมก็นึกในใจแล้ว ที่มันจะลงต่อว่ะ short ที่ doji low one นี้อ่ะผมก็ short doji short ปุ๊บวาง stop ไว้ที่ break even เลย พรวดลงมานะผมก็มา exit ที่ตรงนี้เลย อันนี้เล่าให้ฟังนะเมื่อเช้าแม่งได้ แน่ตรงนี้เลยครับ นี่ นะครับพี่ ดีครับผม นะหรือจริงๆก็ผมวาง stop ไว้ตรงนี้เอง ตอนแรกนะ แต่ไม่กะว่าจะเล่นถึง 2 เท่าตรงนี้หรอก แล้วก็เลื่อนฟึบลงมานี่นะครับ ก็ไปออกแค่ตรงนี้พอ จริงๆมันสามารถโฮผ่านไอ้ pullback ตัวนี้ได้นะ เพราะว่า เห็นไหมเนี่ย เหมือนใน daily chart ป่ะ มันมี 3 บาร์จริงๆ ผมยังคิดว่ามันจะมีอีกเล็กขึ้นนะ ผมคิดว่าเนี่ยผมก็ไปตั้ง Short อยู่ข้างบนเนี้ยเหมือนกัน ตอนที่ exit ตัวนี้แล้วนะ ผมก็ไปตั้ง short ตรงนี้เว้ย แม่งไม่ได้เหมือนเดิม แม่งลงอีก แล้วบาร์เนี้ยอดดูอดแดก จริงๆ บาร์เนี้ยดีมาก ผมแม่งเสียดายชิบหายเลยว่ะ คือบาร์เนี้ยตอน 11โมง10เนี่ยผมพลาดไม่ได้ดู คือมัวแต่ไปนั่ง คือเนื่องจากมันเทรดมาตลอดใช่ป่ะ แล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกของเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ทำเนี่ยคือข้อเสียของการมาสาย คือผมยังไม่ได้ set up ไอ้ตัว DAX ของผมอะเพื่อจะเทรดวันนี้เลยมานั่งแม่งเทรดได้สองไม้แล้ว ก็เลยยังไม่ค่อยได้ดูอะจริงๆ คือตั้งตั้งแล้วมันไม่ได้ไง พอตั้ง short ข้างบนมันไม่ได้ปุ๊บ พอบาร์นี้แม่ง จริง ๆ บาร์เนี้ยเอาจริง ๆ นะบาร์เนี้ยมันเหมือนจะมี reversal แล้วบาร์เนี้ยบาร์ตอน10โมง5นาที ซึ่งจริงผมก็ลังเลอยู่ว่า แต่ผมเห็นแม่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันเป็น high two สอง leg เนี่ยเป็น wedge ก็จริงนะ มันเหมือนมันจะกลับขึ้นไปเส้น EMA เหนือบาร์เนี้ยขึ้นไป แต่ว่ามันเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นหก bar bear macro channel ผมก็นึกใจ อยากกันนั้นเลยว่ะ risk กูแม่งเนี่ย risk ผมแม่ง 2.2 point ผมดูละไม่เอา เพราะว่าคือจริงอยู่มันอาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอจะรับ risk ได้ แต่ว่า ถ้ามันเสียไอ้ที่ได้กำไรมา มันก็จะหดหายหมด ก็เลยไม่เอา แม่งจริง ๆ ด้วย แม่งไป trap นิดเดียวมันขึ้นไปเหนือ high bar ตึ๊ก มันไป trap อี bull ที่ short เหนือ high bar นี่ตึ๊กแม่งลงมาเป็น low one แม่งเสียดายมากเลยบาร์เนี้ยมัน trap bull ไม่ได้ short ว่ะถ้า bar นี้ short เนี่ย มันจะได้ประมาณสองเท่าที่อีกรอบหนึงตรงนี้ เนี่ย โอ้โห เนาะบัดซบตบดิ้นจริงเลยบาร์เนี้ยผมเห็นแล้วแต่ผมแบบเอาช่างมันเถอะแต่อยังน้อย ผมได้มาสองไม้โอเค แล้วก็บ่ายไม่ได้เทรดนะครับ เพราะว่าบ่ายมันก็เนี่ย มันก็เหมือนจะมี resumption of bear แต่ว่าอีกเรื่องเนี่ยมัน tight เนี่ยที่ขึ้นมา wedge เนี่ยชุดเนี้ย wedge ชุดเนี้ยที่มันขึ้นมาตัวนี้นะ wedge top เนี่ยตัวเนี้ยมันก็ tight อ่ะมันก็เป็นไปได้ที่มันจะอีก leg หนึ่งจริง ๆ ด้วยเห็นป่ะท้ายตลาดมันก็ขึ้นไป second leg up แบบด้วยความที่มันขึ้นแบบนี้นะ weak มากเลย ช่วงบ่ายนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยนะเนี่ย range ของตรงนี้แม่งคือต้องใช้ limit order อย่างเดียวเลยอะไม่งั้นเนี่ย 5.2 อย่างมากคุณก็ทำได้2 point แถวๆเนี้ยนะ ผมว่าไม่เยอะอะไม่รู้ดิ ก็บางคนอาจจะซื้อท้ายตลาดตัวนี้ ก็ได้เหมือนกัน อาจจะได้ประมาณเท่าหนึ่ง แต่ผมไม่เล่นนะเพราะว่ามันจะปิดตลาดแล้วมันก็อาจจะ sideway อ่ะบางที sideway เลยขาดทุนอ่ะ เหลือไม่กี่บาทเหลือ4บาทป่ะ แต่แม่งก็ได้จริงขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่อ่ะ เท่า risk ก็ประมาณสัก2นะ2 point เห็นป่ะ บอกแล้วมันไม่ค่อยได้อะไรหรอก เนี่ยแล้วมา short ที่ bar นี้แม่งต้อง short ที่ doji แล้วนี้ low one คือก็เห็นอยู่นะ คิดอยู่ในใจกูจะ short ดีไหมว่า แม่ง strong นะ leg เนี้ยผมว่าแม่งมีโอกาสลงไปที่ low คิดไปคิดมาโอ้ย มันเป็น bear doji ว่ะจริงๆมัน short ได้อยู่แต่ผมไม่ชอบว่ะ แล้วด้วย leg นี้มัน tight นะผม คือถ้าผมจะ short ตัวนี้ผมก็ต้องยอมนะถ้ามันลงมา low นี้ปุ๊บมันฟื้นกลับมาเป็น bull bar เนี่ยผมจะเสียตังค์ ผมต้องรีบออกมันก็จะ เสียตังค์ก็เลยไม่เอาดีกว่าเว้ย มันดูแล้ว setup มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็เสี่ยง นะ trading day อาจจะ เกิดอะไรขึ้นได้แม่งลงมาเสร็จแม่งแกว่งขึ้นมาอีกทีแล้วค่อยลงเงี้ย ไม่เอาไม่เอาก็คือถ้าใครที่ short ตรงนี้แม่งแล้วไปวาง stop ตรงนี้ก็โอเคนะ แต่ว่า ผมก็ไม่ทำอย่างนั้น เนาะโดยภาพรวมๆก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็สั้นๆเนาะ ก็ เราก็ยังมองว่า เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ผมชอบเจอพวกมิจฉาชีพเนี่ยเลยว่ะ เนี่ย น่าเบื่อมาก เนาะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะชิบเป่งเลยโทรเสียเวลาเป็นบ้าเลยพวกนี้ ทำมาหากินไม่เป็นเนาะ มาหลอกเงินชาวบ้านตลอดอ่ะ ก็ผมก็คิดว่า leg เนี้ยมัน too strong ที่อย่างน้อยมันน่าจะมี second leg down เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าถ้ามันจะ break low นี้ลงไปแล้ว major move ลงไปเนี่ยแปลว่าอันนี้เป็น low one ใช่ป่ะที่เราพูดว่า low อันเนี้ยข้างใต้ low เนี้ยมันน่าจะมี buyer อันนั้นเราคิดว่าลงมาเนี้ยมันจะ fail ถูกไหม มันจะ fail โดยลงมาแถวแถว low นี้ตรงแถวแถวเส้นนี้นะ หรือไม่ก็ brief ถ้า brief มันก็จะประมาณนี้ นี่ ก็ลงมาต่ำกว่า low นี้ไม่เยอะนะครับ เนาะ มันก็จะเป็น wedge นะครับ นะถ้ามัน brief นะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่มันไม่ brief <laughs> คือแม่งลงไปแล้วแม่ง major move แบบ major move อย่างนี้เลยพรุ่งนี้มันอาจจะมี gap down ก็ได้นะ แต่เราประมาทไม่ได้เหมือนกันว่ะเพราะว่ามันก็มี breakout คือเรายังไม่เห็น signal bar ที่จะเบรกลงนะ แต่ถ้าในกรณีมันเบรกลงสำเร็จมันจะลงมานี่ ใช่ป่ะ ถ้าถามผมโอกาสที่มันจะยัง sideway ต่อเนี่ย sideway ขึ้น sideway ลงเนี่ยมันจะมีมากกว่าที่มัน แต่ก็ไม่แน่นะ มันเบรกอย่างเงี้ย มันเบรกช่วงท้ายตลาดเนี่ยมันเบรกดี บางทีเราก็ไม่รู้พรุ่งนี้มันจะมี gap อะไรยังไงใช่ปะ นี่แม่ง gap up ปุ๊บแม่งปุ๊บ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 คือ ถามว่าเคยเจอไหมที่มันเป็น strong leg อย่างเงี้ยแล้วก็กลับขึ้นมาเป็น V shape เจอครับ มีเป็นไปได้ นะครับ แม้ว่าเราจะทายว่าชุดนี้เป็น bear flag แล้วจะลงมาอีก leg หนึ่งแต่บางทีมันเบรกขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่า ด้วยอิทธิพลของ Trading Range Price Action แล้วบางที Trading Price Action เนี่ยบางทีมันมี parabolic ไอ้ตรงนี้เขาเรียก parabolic wedge bottom นะครับ นะโดยอันนี้เป็น leg ที่1นะ leg ที่2แล้วอันนี้เป็น leg ที่ 3 มันเป็น sell climax ชนิดหนึ่งอ่ะไอ้ leg เนี้ย บางทีมันเหมือนเป็น strong leg ที่มันจะลงอ่ะบางทีมันก็ คือมันอยู่ใน trading range อ่ะ leg ใน trading range บางทีมันจะ เป็น strong bear leg มันก็ reverse ขึ้นไป ได้ก็มีมันขึ้นอยู่กับว่า bear flag เนี้ยจะ fail หรือเปล่าเนี่ย bear flag ชุดเนี้ยถ้า fail มันจะ break bear flag ขึ้นไป แล้วมันจะมี major move ถูกไหม สมมติมัน break bear flag ทั้งชุดเนี้ยขึ้นไปปึ๊บ ขึ้นไปเห็นไหมมันก็จะขึ้นไปข้างบนหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ จะให้ทายแม่นๆอะไร มันก็คงไม่ได้ขนาดนั้น นะแต่แล้วเราก็ต้องโดยหลักการเนี่ยมัน แล้วก็ช่วงท้ายผม เมื่อวานนี้ผมก็มีเขียนเพิ่มนะ คือที่ high อันเนี้ย high ของวัน พฤหัสเนี่ยมันเป็น reasonable short ของพวก limit order bear คือบาร์วันนี้มันดี เพราะฉะนั้น high ตัวเนี้ย คือเราก็ expect แหละว่าข้างบนน่าจะมี seller ถูกป่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือ high นี้เหนือ high ตรงนี้ มันก็จะมีอย่างเงี้ยมันจะมีพวก short เห็นไหมมันขึ้นมาตรงนี้เห็นไหม short นะ short ก็มี short อีกนะแม่งถึงมันถึงมีไอ้ลงแบบนี้ได้ เพราะว่า พวกเนี้ยมันมองว่าอันเนี้ย short แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่พอมันปิดเหนือ high ของวันเนี้ย วันอะไรวะ วันศุกร์ใช่ป่ะปาวันนี้มันดี นะ โดยเฉพาะถ้ามันแบบขึ้นก่อนเนาะ แล้วมันลงมาเนี่ยบางทีมัน คือเนื่องจากผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็น bear trend for open ผมก็ยังคิดว่ามันอาจจะมีอีก leg หนึ่งเว้ยเป็น fail breakout wedge top แล้วค่อยลง ถ้ามัน trigger buy เหนือ high ของเมื่อวานนี้ก่อนลงมาเนี่ย บางทีเนี่ย ไอ้ bear เนี่ยมันเห็นแล้วมัน กู exit ดีกว่าว่ะ exit ที่ high เนี่ย นะตลาดมันจะทำ double bottom แล้วขึ้นต่อ แล้วก็ test ไอ้ตัวเส้นไอ้ 60 minute EMA ตัวนี้ใช่ป่ะ แต่ปรากฏไม่เว้ย มันลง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 คือบาร์มันดีอะในการ short อะเมื่อเช้าเนี่ย เราก็เลยต้องมองว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ มันกลายเป็น wedge แล้วก็อันนี้มันเป็น triangle ชุดนี้นะทั้งชุดเลยช่วงบ่ายของเมื่อวาน เนี้ยมันเลยกลายเป็น reversal pattern ตัวเนี้ย เพราะว่า wedge แล้วมี triangle ก็มักจะมี reversal แบบนี้ ซึ่งเราก็ได้พูดไปแล้วเมื่อวาน wedge ตัวนี้ถูกปะ เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะ ยังบ่แน่หรอก นะครับ แต่ก็มีโอกาสนะ อย่างที่ผมพูดใน Daily Chart คือมัน 50-50 จริงๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอยู่ใน Trading Range แล้ว Trading Range เนี่ยบางที เราเห็นอย่างเงี้ยเราก็นึกว่ามันจะลงต่อบางทีมันขึ้นเลยอะ Trading Range มัน hardcore จริงนะ ผมไม่ได้เล่น มันโอ้ยมันไม่ได้หมูแบบที่คุณคิดอะเนาะมันลงลงลงอยู่ดีอยู่ดีมันก็กลับมาขึ้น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 อย่างเงี้ย โดยเฉพาะในดัชนีต่างประเทศมันเห็นประจำ ผม ยกตัวอย่างมันว่า ไม่มีแฮะ ต้องดู DAX อะ DAX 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 เป็นภาษาไทยเอา วันนี้แม่งได้กำไร 2 ตลาด happy สุด นะวันนี้เทรด DAX ดีแล้วก็ เทรด DAX ได้วันนี้ได้ชุดนี้ว่ะ ผมเมื่อเช้าผมเล่นชุดนี้ แล้วก็ บ่ายไม่ได้เล่น เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้เล่นต่อไปโอ้โหชุดนี้แม่งแบบ เห็นไหมคุณเห็นไหม มันลงมาแบบ ดูดิ เห็นไหม นะเหมือนกับอย่างนี้ป่ะ เนี่ยผมยกตัวอย่าง DAX ตัวไหนป่ะ มันลงมาอย่างเงี้ย แล้วเนี่ย คือใช่แหละมันเป็น high two โอ้โหแต่แม่งแบบ มันชันนะเนี่ย ใช่ไหมตอนนี้ลูกศิษย์อาบูเขาจะมองว่าเนี่ยมันแม้แต่กระทั่งอาบูเขาก็จะมองว่ามันน่าจะมีขึ้นไปน่าจะเป็น minor ลงมาเล็กนึง เนี่ยแบบเนี้ยแบบที่เรารู้สึกกันตอนเนี้ยอย่างเงี้ยได้ นี่ผมยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะ แล้วมันก็ขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย ดูมันเลยขึ้นไปเป็น spike เฉยเลย แล้วก็ไป sideway อยู่ตั้งนานเห็นไหมแล้วก็ทำท่าเหมือนจะเป็น wedge top นะลงลงแม่งเบรกขึ้นเลย wedge top fail เนี่ยตอนนี้ wedge top กำลัง fail แล้วมันกำลังขึ้นไป ในช่วง move ด้วยระยะของ wedge top ขึ้นไปอย่างน้อยนะขึ้นไปตรงนี้ เนี่ย แถวโซนเนี้ย กวนไหม ตลาดมันชอบอย่างเงี้ยนะมัน บางทีเราก็ expect อะไรที่มันเป๊ะๆไม่ได้จริงนะ ถ้าคุณไป expect เนี่ย คุณก็จะ ผิดอะ จริงๆ วันนี้แม่งลืมโพสอีกแล้วดู อ้าวคุณเมฆครับ ตอบหน่อยสิ เอาเวียนมันไม่ให้ตอบเว้ย <laughs> เอา <laughs> มันไม่ให้ตอบตอบกลับมันไม่ขึ้นมาให้พิมพ์ ไม่หรอกมันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับคุณเมฆ <laughs> เพราะว่าเล็กสุดท้ายมันไม่ได้ไง นี่เมื่อกี้โพสต์ มันมี อ๋อ ผิดนี่หว่าเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็น อ๋อมันเป็นตอบกลับคุณเมฆใช่ไหม เดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคผมไม่เคยพิมพ์ว่ะ อ๋อ โอเคเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย เราก็มาแปะตรงนี้สิเนาะ ก็ แต่จริงๆถ้าถามผมนะ ผม happy กว่าว่ะที่ผมเทรด DAX ได้จริง เพราะว่า DAX มันคือ หลังๆนี่แบบแม่งเทรดหลายตัวมากเบอร์มากเลย นะวันนี้เทรด เนี้ยตอนนี้ก็เปลี่ยนใจอยากเทรด FTSE ละ เพราะว่า spread มันต่ำกว่า ต้องเทรดกับเจ้านี้นะ เนี่ยเจ้าเนี้ย TD 365เจ้าเนี้ย แต่ว่า ก็ เนาะ พูดเล่นๆนะไม่มีอะไร ก็แม่งมีตั้งหลายตัวมี DAX มี FTSE มีเงิน อะไรนะ เงินเยน มีเงินยูโร นะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเทรดเงินเดี๋ยวนี้พยายามจะเทรด เงินเยนตอนเช้า ไม่รู้แม่งก็ <laughs> ดีกว่าไม่รู้ <laughs> นะ ปาม ก็ประมาณนี้แหละ ยูโรก็พยายามจะเทรดแต่ว่าแม่งก็ เข้าตรงนี้แล้วแม่งก็เสือกออกตรงนี้ เสียตังค์ฟรี เมื่อกี้เราไม่ยอมเดี๋ยวจริงผมน่าจะต้องวางสต็อปไปข้างล่างตามหลักการนะ จริง มันไม่ควรออก โอ้ยเย็นแม่งขึ้นเมื่อเช้านี้ก็ว่าจะลอง แม่งเห็นชุดอยู่ปุ๊บตอนเช้าโอ้โห เนี่ยจริงๆตอนมันลงมานี่นะกะจะซื้ออยู่นะแม่ง ตลาดชอบอย่างนี้เนาะเนี่ยเวลามีอย่างเงี้ยเอาบูเขาจะซื้อระหว่างที่มันพุ่งขึ้นไป ถ้าดูทันนะ แล้วกด buy the market แม่งจะได้ข้างล่างตรงนี้ แม่งพรวดขึ้นมาแต่แม่งเสี่ยงมากเลยว่ะ เล็กนี้แม่งไทท์มาก ไม่รู้ว่ะก็ <laughs> พอมันพรวดขึ้นมาแล้วมันมี follow through แม่งก็เลยขึ้นต่อ ยากเนาะยากเนาะForex นี่ถือว่ายากกว่าเทรดดัชนีนะเท่าที่ผมว่ามา ที่ผมลองเล่นมา ก็ เนาะประมาณนี้แหละ แต่ก็ ไม่เทรดแล้วเพราะว่า วันนี้เหนื่อยแล้ว นะครับ ก็ตามนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ โชคดีนะครับสำหรับท่านที่เทรด นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะทายถูกกันไหมนะครับโอเค ครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ